โอเคครับเพื่อนครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันที่หัวข้อที่สี่นะครับ ก็คือเรื่องอะไรฮะ สมดุลกลนั่นเองนะครับ
เด็ก หกเจ็ด มามุงกันตรงนี้ก่อน พี่จ๋อเขาแจก mock exam ฟรีอีกแล้ว รอบนี้มากันแบบจัดหนักจัดเต็มกับ A-Level เก้า วิชา ออกสอบโดยติวเตอร์ชื่อดังมากมาย แค่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบก็ทำได้เลยแบบฟรีๆ หลังจากทำข้อสอบเสร็จจะเห็นคะแนนและเฉลย ถ้าอยากดูเฉลยละเอียด ขอแนะนำแพ็กเกจเรียนได้ถึงวันสอบ A-Level สองสี่เก้าศูนย์ ได้ทั้งคลังข้อสอบได้ทั้งคอร์สเรียน คุ้มแบบนี้ต้องรีบแล้วนะ
อ่ะก็ต้องบอกนะครับว่าหัวข้อนี้เนี่ยเอาอีกแล้วนะจริงๆเนี่ยมันคล้ายกันเลยนะครับกับหัวข้อที่แล้วก็คือเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่จริงไหมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องสมดุลกลเนี่ยครับมันจะเพิ่มเรื่องของว่าสมดุลคืออะไรครับนะฮะมีสมดุลทั้งหมดเนี่ยสองแบบนะครับสมดุลแรงนะฮะสมดุลของโมเมนต์จริงไหมครับนะก็จะมีสมดุลในการเลื่อนตำแหน่งสมดุลต่อการหมุนสมดุลสถิตสมดุลจลน์นู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยสุดท้ายจริงๆเราก็คือจะคุยเกี่ยวกับแรงนั่นเองนะครับที่ทำให้วัตถุเนี่ยอยู่ในสมดุลโอเคไหมครับนะสุดท้ายเนี่ยหลักๆแล้วเราก็ยังคงคุยนะครับที่เรื่องของแรงเสียดทานนะครับนะน้ำหนักนะครับแรงดึงเชือกนู่นนี่นั่นเหมือนเดิมนั่นเองทีนี้ครับสำหรับข้อนี้ต้องบอกว่ามันแทบจะเป็นไฮไลท์นะครับสำหรับข้อสอบปีหกหกเลยนึกว่าข้อนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยครับว่าข้อที่สี่ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเริ่มกัน ข้อที่สี่ของเราครับตัวนี้ชื่อเรื่องว่าสมดุลกลเนาะอย่างที่บอกไปนะครับและข้อนี้ครับเป็นข้อสอบจริงอีกแล้วนะนะครับเป็นข้อสอบ A-Level ครับฟิสิกส์นะครับปีหกหกปีล่าสุดเลยนะครับอ่ะเป็นข้อที่ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีมากเลยอ่านโจทย์หน่อยไหมฮะโจทย์ค่อนข้างยาวนะครับ <laughs> เขาบอกว่าเราเนี่ยเดี๋ยวนำภาชนะทรงกระบอกก็คือคือกระบอกกระบอกนะกระบอกนะครับนะเอากระบอกมวลน้อยมากคือไม่นับมีมวลเลยโอเคไหมครับ เอ บี ซี ทำมาจากวัสดุชิ้นเดียวกันด้วยเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างว่าง่ายๆเถอะนะครับอ่ะ จะบอกเหมือนกันเป๊ะก็ไม่ได้วะมันมันอ้วนมันผอมจริงไหมใช่ไหมครับใส่น้ำปริมาณต่างๆนะครับคือน้ำที่ใส่ใส่น้ำนะแต่ปริมาณที่ใส่เนี่ยไม่เท่ากันโอเคไหมครับโดยน้ำในภาชนะ A และ C เนี่ยมีระดับความสูงเท่ากันจากนั้นครับเราเนี่ยไปปิดฝานะและวางภาชนะทั้งสามใบเนี่ยบนแผ่นไม้ที่มีความฝืดโอเคไหมครับเพื่อไม่ให้ภาชนะถลายคือข้อนี้ชัดเจนเลยว่าไม่ถลายนะครับไม่เกิดการถลายโอเคปะ คือต้องบอกว่าเวลาเราไปวางสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่ให้มันถลายอะสมดุลที่เราจะไปสังเกตได้ครับจริงๆมีสองแบบคือมีสมดุลจากการเลื่อนตำแหน่งคือถลายหรือไม่ถลายจริงปะถ้าเขาเนี่ยพูดแล้วไม่ถลายก็คือไม่ต้องสนใจละนะก็เหลือเรื่องของสมดุลต่อการหมุนก็คือเดี๋ยวไปดูการล้มแน่นอนนะครับโอเคแล้วพอเดี๋ยวมีก้านสำหรับปรับมุมเอียงเห็นไหมเดี๋ยวมันต้องเอียงเห็นไหมเอียงก็ต้องดูว่าล้มไม่ล้มยังไงบ้างนะครับโดยเขาบอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยครับหมุนก้านหมุนเนาะจนแผ่นไม้เนี่ยเอียงมากขึ้นนะครับเราจะพบว่าภาชนะที่ล้มลงนะอันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับภาชนะที่ล้มลงนะครับจากก่อนไปหลังเรียงลำดับได้ตามนี้ก็คือว่ามันจะมีคนล้มก่อนนะใครล้มก่อนฮะ B เนี่ยล้มคนแรกเลยจริงไหมใช่ไหม A เป็นไง A ล้มทีหลังใช่ไหมแล้วก็ C คือล้มหลังสุดจริงไหมใช่ไหมครับถามว่ารู้ไหมครับว่าเออถ้าเหตุการณ์ทดลองเป็นอย่างนี้เนี่ยรู้ไหมครับว่าระดับน้ำและขนาดภาชนะทั้งสามใบเนี่ยมันควรจะเป็นข้อไหนโอเคไหมได้ไหมครับสำหรับข้อนี้เนาะ ก่อนเลยครับก็ต้องบอกก่อนว่าใครก็ตามนะครับที่ทำข้อนี้เนี่ยเราควรมีความรู้นะในเรื่องการล้มนิดหนึ่งนะครับว่าการที่มันจะล้มง่ายล้มยากเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรนั่นเองนะครับโอเคซึ่งแน่นอนครับว่าความยากจริงๆเนี่ยมันต้องบอกอย่างเงี้ยใช้คำว่าความยากได้ไหมเอาจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่านะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะครับอ่ะลองมาดูเหตุการณ์หน่อยครับสมมติเหตุการณ์นะครับว่าอันนี้คือพื้นเอียงหนึ่งพื้นนะนี่พื้นเอียงนะโอเคนะครับจากนั้นนะฮะซูนะฮะพี่เองนะครับนะเดี๋ยวเอาแก้วหนึ่งใบไปใส่อันนี้เป็นแก้วนะเดี๋ยวใส่น้ำไปใส่น้ำโอเคป่ะแบบนี้เดี๋ยวขอขอเอียงเอาเอียงได้ไหมเบี้ยวเล็กน้อยไม่ว่ากันนะฮะอ่ะเราเรานี้ได้ไหมโอเคสมมติว่าได้ได้ไหมครับแบบนี้นะโอเคเรียบร้อยละเมื่อเราเอาแก้วไปใส่นะเดี๋ยวใส่ของเหลวนี่นะอาจจะใส่น้ำไว้นะครับใส่น้ำเข้าไปสูงสักเราๆนี้ คือน้ำเนี่ยใส่สูงเท่าไหร่ก็ได้โอเคไหมครับขอแค่แบบว่าคืออย่าให้มันล้นก็พอทันไหมแค่นี้ใส่เท่านี้แล้วกันนะประมาณนี้โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือระดับน้ำทั้งหมดเนาะแต่ขอแรงเงาสักหน่อยเซเพื่อความสมจริงนะฮะอ่ะสมจริงสมจังนะครับแรงเงาไปแวบเข้าให้ได้ไหมแล้วพอเราใส่น้ำไปปุ๊บนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็คือว่าตอนนี้มวลมากขึ้นจริงปะคือโจทย์เขาบอกมาว่าภาชนะเนี่ยมันแทบไม่มีมวลนะมวลมันน้อยมากดังนั้นถือว่ามวลภาชนะเนี่ยไม่ส่งผลโอเคไหมครับจะอ้วนจะผอมไม่ส่งผลนะครับมวลภาชนะส่งมันแค่มวลของน้ำข้างในเฉยโอเคไหมสิ่งที่เกิดขึ้นครับเวลาเราเอาของเข้าไปใส่คืออะไรครับถ้าพื้นของเราเนี่ยมันเอียงนะครับทำมุมเท่ากับเทต้ากับแนวระดับเทต้าลูกเทต้าแบบนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่างนี้ได้ไหมอ่าได้ได้ไหมนะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันจะมีแรงหนึ่งแรงใช่ปะพยายามที่จะดึงน้ำลงจริงไหมใช่ไหมครับพยายามที่ดึงไอตัวภาชนะเนี่ยลงนะแรงที่ว่านี้ชื่อแรงอะไรนะชื่อแรง เอ็ม จี sin theta ถูกต้องไหมครับเอาใส่ไปนะฮะ เอ็ม จี นะฮะ sin theta เนาะ M ก็คือมวลน้ำแหละนะครับเพราะภาชนะมันแทบไม่มีมวลจริงป่ะใช่ไหมครับอีกแรงนึงคืออะไรอีกแรงคือแรงนี้ใช่ไหมแรงชื่อแรงอะไรครับชื่อแรง เอ็ม จี cos theta ป่ะใช่ไหมครับอันนี้แรง เอ็ม จี cos theta เนาะ ได้ไหมครับจากนั้นครับก่อนที่มันจะเกิดการถลายนะครับโทษ sorry ครับก่อนที่มันจะเกิดการล้มนะฮะการล้มนะสิ่งเกิดขึ้นคือตูดมันนะฮะตูดภาชนะตัวนี้มันจะเผยอขึ้นจริงป่ะใช่ไหมครับอันนี้วาดเล่นๆนะมันจะเอียงแบบนี้ไหมมันจะเอียงแบบประมาณนี้ได้ไหมประมาณนี้จริงป่ะใช่ไหมฮะตอนนี้มันคือจังหวะที่มันกำลังเอียงเนี่ยแบบพอดีอย่างเงี้ยเป๊ะๆฟังนะฮะจังหวะที่มันกำลังเอียงพอดีเป๊ะๆนะครับสิ่งเกิดขึ้นก็คือว่าจุดหมุนของมันนะครับจะถูกถ่ายเทใช่ไหมจากเดิมเนี่ยทั้งหมดตรงนี้สัมผัสกับพื้นหมดจริงป่ะ แต่เมื่อมันเอียงครับมันจะมีเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นที่มาสัมผัสกับพื้นจริงไหมจุดเดียวที่ว่าคือจุดนี้ใช่ไม่ใช่อ่าใช่ไหมครับคือจุดตรงนี้เนาะเราจะเรียกตรงนี้เขาว่าเป็นจุดหมุนโอเคไหมครับได้ไหมฮะอันนี้เรียกว่าจุดหมุนนะจากนั้นยังไงต่อครับสมมติตอนนี้ครับถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่ใส่น้ำเข้าไปเนาะสมมตินะฮะใส่น้ำเข้าไปครับที่ระดับน้ำนะครับสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ยเป็นระยะเท่ากับตัว h เอ่อ h ใหญ่ h เล็กก็ได้แล้วแต่ h แล้วกันได้ไหมได้ไหมครับจากนะครับภาชนะของเราเนี่ยครับมีฐานนะฮะฐานนะความกว้างของฐานทั้งหมดเลยเนี่ยให้เท่ากับ W เล็กโอเคไหมครับทวนพอจะมองเห็นอะไรไหมอ่ะถ้าเราจะมาคำนวณโมเมนต์อ่ะเราต้องรู้ใช่ไหมครับว่าระยะห่างจากจุดหมุนเนี่ยวัดถึงแนวแรงเนี่ยความยาวมันเท่าไหร่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมใช่ไหมโอเคนะก็วาดไปนะฮะอันนี้หนึ่งอันไหมอันนี้หนึ่งอันนะครับเดี๋ยวจริงๆมันรูปไม่ค่อยสวยนะฮะพี่วาดเบี้ยวเองนะครับเอาใหม่ดิได้ไหมให้มันให้มันตรงๆนิดนึงวาดเบี้ยวก็จะหาว่ามั่วนะฮะอ่าแบบนี้ตรงละได้ไหมประมาณนี้นะครับอ่ะดูหน่อยครับดูหน่อยครับหมดเนี่ยหมดเนี่ยอ่ะทั้งหมดเนี่ย ความยาวคือ h จริงปะแน่นอนครับว่าน้ำหนักเนี่ยมันต้องลงที่จุดศูนย์ถ่วงจริงไหมเวลาเราวาดน้ำหนักเนี่ยเราวาดออกจากจุดศูนย์ถ่วงถูกไหมครับจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยถ้าเกิดว่าถ่วงเรามันแบบสมมีสมมาตรอย่างเงี้ยศูนย์ถ่วงก็จะอยู่ตรงกลางๆหน่อยจริงไหมใช่ไหมครับงั้นตอนนี้ครับไอ้จุดนี้ก็น่าจะอยู่สูงขึ้นมาเนี่ยเป็นระยะเท่าไหร่ดีไม่ใช่ h ไม่ใช่ h ใครหลงไป h ไม่ใช่ h จริงป่ะ h ส่วนอะไรครับ h ส่วนสองนั่นเองได้ไหมครับอ่าใส่ไหมนะฮะอันนี้ก็เป็นความสูงเนาะอ่ะเท่ากับ h ส่วนสอง ฐานน่ะฐานทั้งหมดเนี่ยกว้าง w ไหมแน่นอนครับมันลงที่กึ่งกลางมาอันนี้ w ส่วนอะไรครับ w ส่วนสอง ตามทันไหมครับโอเคไหมจากนั้นยังไงต่อครับทุกคนรู้ไหมฮะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีแรงมากระทำต่อวัตถุจริงไหมใช่ไหมครับเอาไปแรง mg sin theta เนาะกระทำนะครับและตัวนี้ครับมันมีระยะห่างจากจุดหมุนวัดขึ้นมาเป็นระยะ h ส่วนสองเนี่ยแรง mg sin theta จะทำให้เกิดโมเมนต์จริงไหมเป็นโมเมนต์ยังไงครับอ่าเป็นโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาจริงไหมใช่ไหมครับนะไอโมเมนต์ตัวนี้แหละครับมันพยายามทำให้ตัวทรงกระบอกของเราเนี่ยล้มไปด้านหน้าล้มด้านซ้ายเรียกล้มอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ทีนี้ครับเนื่องจากวัตถุของเราเนี่ยมันมี mg cos ด้วยจริงเปล่าใช่ไหม mg cos theta ของเราทำหน้าที่อะไรครับมันทำให้ทำให้เกิดโมเมนต์ครับเป็นโมเมนต์ตามครับ และโมเมนต์ทวนโมเมนต์ตามเนี่ยครับถ้ามันสมดุลกันคือสมดุลพอดีเป๊ะๆนะครับก็เป็นจังหวะที่มันกำลังจะล้มพอดีโอเคป่ะแต่ถ้าเกิดว่าโมเมนต์ทวนของเราตัวนี้มากกว่าโมเมนต์ตามครับมันก็จะล้มพอดีล้มแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคไหมแต่ถ้าเกิดว่าโมเมนต์อะไรโมเมนต์ตามเนี่ยมากกว่าโมเมนต์ทวนสิ่งเกิดขึ้นคืออะไรครับมันก็ไม่ล้มไงฮะถูกป่ะใช่ไหมครับมันก็มันก็จะอยู่ฝั่งเนี้ยทันไหม ทีนี้ทีนี้ครับของเราตัวนี้เนี่ยเราก็จะไปพิจารณานะครับว่าเออมันกำลังจะล้มอ่ะถูกป่ะเพราะเราสนใจตำแหน่งที่มันเกิดการล้มใช่ไหมครับถ้าเราสนใจการเกิดการล้มเนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่ามันสมดุลกันเนี่ยที่ระยะยังไงบ้างตัวอะไรบ้างที่ส่งผลนะครับอ่ะเราก็จะมาตั้งนะว่าจากสมดุลโมเมนต์นะฮะเขียนทางขวาไหวไหมวะน่าจะได้นะ จากนะครับ summation นะฮะของโมเมนต์นะครับเท่ากับศูนย์ได้ไหมครับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาฮะโมเมนต์ทวนนะฮะต้องเท่ากันกับโมเมนต์อะไรโมเมนต์ตามได้ไหมโมเมนต์ทวนคืออะไรครับโมเมนต์ทวนคือการเอาแรงครับเป็น mg sin theta เนาะคูณกับอะไรฮะคูณกับ h ส่วนสองโมเมนต์ตามกันเลยครับโมเมนต์ตามเนี่ยคือ mg cos theta ไหมขอเปลี่ยนใจได้ไหมครับเขียนด้านล่างดีกว่าวะที่ที่ไม่ค่อยพอนะฮะ mg cos theta คูณกับอะไรครับคูณกับระยะ w ส่วนสองไหมได้ไหมครับอะไรตัดกันได้บ้างทุกคนมองเห็นไหมครับเฮ้ยมันมีอันนึงตัดได้อะน้ำหนักครับหายเกลี้ยงเลยจริงป่ะส่วนสองไหมส่วนสองก็ตัดกันจริงไหมครับใช่ไหมฮะเมื่อเราครับทำการย้าย cos theta มาหาร sin หาร cos เรียกว่า tan จริงไหม tan theta เนาะ tan theta ของเราครับจะเท่ากับอะไร w ส่วนด้วยส่วนด้วย h ครับจากนั้นปิดท้ายครับทุกคนจะได้ว่า theta นะครับคือมุมเอียงเนี่ยที่ไม่เกิดการล้มนะครับจะเท่ากับอะไรนะเท่ากับ arc tan ครับของ w ส่วนอะไรส่วน h นั่นเองหรือก็คือว่าอะไรครับหรือก็คือว่าตอนนี้ครับทุกคนครับฟังชัดๆนะครับฟังชัดๆนะครับตอนเนี้ยสิ่งเดียวเลยนะฮะใช้สิ่งเดียวไม่ได้สิตอนเนี้ยสิ่งที่ทำให้เอาไงสิ่งที่ส่งผลแล้วกันนะต่อมุมในการล้มของไอตัวทรงกระบอกของเราเนี่ยก็คืออะไร W กับ H จริงไหมมวลวัตถุเกี่ยวไหมครับไม่เกี่ยวน้ำหนักเกี่ยวไหมครับไม่เกี่ยวนะครับนะสิ่งที่เกี่ยวข้องมีแค่สองอย่างคือความกว้างฐานจริงไหมกับระดับความสูงถูกไหมครับของน้ำจริงไหมว่าง่ายๆครับสังเกตฟังให้ดีนะฟังดีนะครับฟังพี่ชัดนะฮะ รู้ใช่ไหมครับรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าแต่คือจาก tan theta เนี่ยเท่ากับ W ส่วน H จริงป่ะใช่ไหมครับถ้าฝั่งเนี้ยมันมีค่ามากมุมเนี่ยจะมากด้วยจริงไหมมุมมากเนี่ยแปลว่าล้มยากนะบอกก่อนนะโอเคไหมฮะมุมยากตัวเนี้ยสังเกตไหมสังเกตไหมมุมยากแปลว่าต้องปรับความเอียงให้มันเยอะๆมันถึงจะเกิดการล้มจริงป่ะงานที่พี่เขียนนะฮะเขียนไว้นะเขียนไว้ก่อนกันลืมกันลืมนะขอเขียนว่ามุมมากเท่ากับล้มยากอ่ากลัวงงไงมุมมากนะครับเท่ากับอะไรเท่ากับล้มยากใช่ไหมมุมมากล้มยากทีนี้ข้อนี้ของเราอะครับถ้าเกิดว่าเทต้าจะมากด้วยเนี่ย W เป็นไง W ต้องมากครับโอเคไหม H ต้องเป็นไงฮะ H ต้องน้อยตามทันไหมครับอ่าได้ไหมได้ไหมโอเคนะฮะงั้นจะขอเขียนอย่างนี้ฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะฮะจะขอเขียนว่าจะขอเขียนว่าถ้าตอนนี้ครับเราไปดูนะครับอัตราส่วนเนาะระหว่าง W ต่อ H นะครับอ่า W ต่อ H นะครับถ้า W ต่อ H ของเราเนี่ยมันมีค่ามากจะส่งผลให้ครับมุมเป็นไงด้วยมุมเทต้าเนี่ยมากไปด้วยทันไหมเทต้าจะมากด้วย เทต้ามากนะครับแปลว่าล้มยากมันจะล้มหลังสุดเลยครับได้ไหมฮะ ในทางกลับกันครับถ้าเกิดว่า W ส่วน H นะครับมีค่าน้อย มีค่าน้อยนะตัวนี้เทต้าเป็นไงฮะเทต้าน้อยครับมุมนิดเดียวแบบเอียงนิดหน่อยก็ล้มละจริงปะใช่ไหมครับอ่าแบบนี้ก็เป็นไงก็ล้มง่ายเนาะได้ไหมมีแค่นี้นะครับนะอันนี้จบแล้วเรียบร้อยเนี่ยแค่นี้แหละโอเคหลังจากที่คนครับมีความรู้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ไปดูกันว่าเออตอนนี้ยังไงดีนะครับอ่ะลองเทียบกันครับลองเทียบกันครับสังเกตนะครับสังเกตนะครับคนที่ล้มก่อนเลยคือใครคนที่ล้มก่อนเลยเนี่ยคือ A อ๋อคือ B ครับขอโทษครับคือ B นะ B ล้มก่อนนะครับ B ต้องเป็นไงฮะ B ต้องฐานแคบอะฐานแคบและน้ำสูงจริงปะดูฐานแคบน้ำสูงหน่อยครับฐานแคบน้ำสูงเนี่ยมันจะมีสองข้อนะครับนะคือมี choice หนึ่งกับ choice อะไรกับ choice ห้าจริงไหมครับจากนั้นเราก็ไปดู A กับดู C เนาะ A กับ C นะครับ A ล้มก่อนคือถ้าเกิดว่าเราดูสองรูปนะลองดูนะสองรูปนะครับนะรูปนี้กับรูปนี้จริงปะคิดว่ารูปนี้ A กับ C ใครไปก่อน A ไหมคือน้ำมันเตี้ยถูกไหมฮะอันนี้ H มันน้อยจริงถูกไหมครับ H มันน้อยนะแต่ W มันน้อยด้วยอ่ะทันปะอันนี้ H น้อย W มากโห C คือล้มอย่างยากอ่ะเฮ้ยยังไปยังมาไม่รู้จะล้มหรือเปล่าด้วยนะครับงานข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราครับอยากให้ A ของเราล้มก่อน C ใช่ไหมถูกไหมฮะถ้า A ล้มก่อน C ต้องตอบข้อไหนครับต้องตอบข้อข้อหนึ่งนั่นเองตามทันไหมครับได้ไหมก็จะกลายเป็น B ล้มก่อนเพราะฐานแคบน้ำสูง A กับ C เนี่ยน้ำมันต่ำเท่ากันแต่ว่า A ฐานแคบกว่าดังนั้น A ของเราเนี่ยก็จะล้มก่อน C จะล้มที่หลังนั่นเองนะครับอ่ะข้อนี้ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับข้อที่สี่เนาะทีนี้ครับทีนี้ครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยครับเล็งว่าเออโอ้โหต้องมาคำนวณเยอะแยะขนาดนี้เลยไหมเนี่ยเอาจริงเนี่ยไม่ต้องโอเคไหมเพราะตรงนี้เนี่ยที่พี่ทำให้ดูเนี่ยครับมันเหมือนเป็นการพิสูจน์ซะมากกว่าทำไหมครับเหมือนกับพาทุกคนมาดูว่าเออจริงๆเนี่ยมันมีวิธีการคิดจริงๆเนี่ยมันทำอย่างนี้นะเพียงแต่ว่าครับทุกคนสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้เลยก็คือว่าถ้าเกิดอยากให้ล้มยากฐานต้องยังไงครับฐานต้องกว้างนะครับน้ำต้องน้อยคือศูนย์ถ่วงต้องต่ำอ่ะทันปะล้มยากเนี่ยแปลว่าความสูงของน้ำมันน้อยคือศูนย์ถ่วงมันต่ำจริงไหมเดี๋ยวเปรียบเทียบได้นะอันนี้ส่วนสูงส่วนสูงอยู่หมดนี่ใช่ไหมศูนย์ถ่วงอยู่กลางๆปะอันนี้ศูนย์ถ่วงมันไงต่ำกว่าเยอะไหมต่ำกว่าเยอะศูนย์ถ่วงต่ำกว่าเยอะนะครับส่งผลให้มันล้มยากมากๆด้วยนะครับโอเคนะอันนี้ก็ถือว่าจบของเราเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่สี่ครับทุกคนครับผ่านไปนะครับ
คอร์สสอนสด A-Level ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกวิชา โดยติวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอบติด สนใจสแกนได้ที่นี่ หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกคอร์สลดถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้